สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้า โตโยต้าไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี นะครับ รถคันนี้คลัตช์ลื่นนะครับ คนถามว่าคลัตช์อยู่ตรงไหนนะครับ คลัตช์คือทำงานหน้าที่อะไรนะครับ คลัตช์เป็นระบบส่งกำลังจากเครื่องนะครับ จากเครื่องมาหาเกียร์นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ อันนี้คือเส้นนะครับ ดูเส้นมันนะครับ ถ้าคลัตช์ถ้าคลัตช์ยังมีจะเป็นเส้นครับนะครับ อันนี้ก็คือมันมันกินแต่ข้างล่างครับ ก็คือหวีตัวนี้มันไม่เรียบนะครับ นะครับดูข้างบนยังเป็นรอยเส้น เนี่ยมันกินแต่ตรงเนี้ย อันนี้เป็นหวีของธรรมดานะครับ แต่เราไม่บอกยี่ห้อมันดีกว่าครับ อันนี้คือแผ่นนะครับ ถ้ารถใช้งานทั่วไปนะครับ แนะนำให้ใช้ของแท้นะครับ รถบ้านๆนะครับ จะขับนิ่มและขับขี่สบายไม่สั่นนะครับ อันนี้คือถ้ารถทุกหนักนะครับ รถทุกหนักนะครับ ต้องใช้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคลัตช์ทองแดงนะครับ คลัตช์ทองแดง แต่แบบนี้มันจะสั่นนะครับ แต่ว่าทุกหนักมันจะไม่ไหม้นะครับ ถ้าเอาคลัตช์แบบนี้ไปทุกหนักๆนะครับ หนึ่งนะครับ คลัตช์หมดไวนะครับ สองถ้าติดลมหรือ หรือรถเราติดโคลนติดอะไรแบบนี้นะครับ มันจะไหม้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็น วี สองชั้นนะ วี สองชั้นต้องยังไงนะครับ ตัวเนี้ยเล็บตัวเนี้ยจะเป็นสองชั้นนะครับ แล้วเขาก็จะเสริมสปริงเสริมอะไรเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อให้มันแข็งกดแรงขึ้นนะครับ ถามว่าคลัตช์มันส่งกำลังยังไงนะครับ นี่ครับ มันอยู่ในเกียร์อย่างนี้นะครับ ชึบ ชึบ แล้วก็จะมีตัวนี้ไปกดนะครับ กดแผ่นคลัตช์นะครับ มันจะอยู่ข้างหลังนะครับ มันจะอยู่ในนี้ อยู่ท่านี้นะ นี่เป็นการกดนะครับ นี่แผ่นคลัตช์ นี่เป็นลูกปืนครับ เวลาเรากด เวลาเราเหยียบคลัตช์นะครับ มันจะมีกระบอกคลัตช์มาตรงนี้นะครับ จึ๊บ จึ๊บ เนี่ยดูครับ สมมติเราเหยียบคลัตช์นะครับ นะ มันจะถีบไปอย่างเงี้ย แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นลูกปืนปุ๊บ มา มันจะมากด ตรงนี้นะครับ พอเรากดปุ๊บ ไอเนี้ยมันจะยก มันจะหมุนอิสระนะครับ เนี่ย จะหมุน หมุนก็คือเราจะใส่เกียร์ได้นะครับ พอเราปล่อยปุ๊บ อันนี้ก็จะมาจับ มันก็จะแน่นนะครับ แต่สาเหตุคันนี้คือ มันจากไม่หมดนะครับ มีอาการคลัตช์ลื่นแล้วก็เข้าเกียร์แข็งนะครับ นี่ครับ พอมันมาคลัตช์เกียร์นะครับ ก็จะมาต่อกับเพลาเส้นนี้นะครับ จุด เพลาเส้นนี้นะครับ ก็จะไปหาเฟืองท้ายนะครับ เนี่ย เจ้าเฟืองท้ายนะครับ แล้วคลัตช์จะไปต่อกับไหนจากเครื่องนะเนี่ย เป็นไฟวินตัวนี้นะครับ อันนี้เราทำการปาดหน้ามาแล้วนะครับ ไฟวินตัวนี้นะครับ แผ่นคลัตช์อยู่ตรงนี้จานกดวางนี่ครับ ใส่น็อตนะครับ เวลาเครื่องหมุนแผ่นคลัตช์ก็หมุนตามนะครับ เวลาเราจะใส่เกียร์นะครับ เราก็ทำการเหยียบคลัตช์นะครับเนี่ยครับตัวเนี้ย เราบอกคลัตช์ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมากดก้ามปูนะครับ ถีบลูกปืนนะครับ มากดหวีตรงนี้นะครับ แล้วหวีก็จะยกแผ่นคลัตช์ให้แผ่นคลัตช์หมุนจากเกียร์ใส่เกียร์นะครับ ปล่อยนะครับ มันก็จะกดแผ่นคลัตช์กับตัวนี้นะครับ แต่อันนี้สาเหตุที่มันลื่นก็คือ มันกดไม่เสมอแล้วมันเหลือนิดเดียวนะครับ มันสู้แรงกระชากของเครื่องไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนนะครับ ที่จะมีเปลี่ยนก็คือ หนึ่งนะครับ ลูกปืนปลายเกียร์ตัวนี้นะครับ สองนะครับ คือลูกปืน จานกดตัวนี้นะครับ สามนะครับ แผ่นคลัตช์นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ แผ่นคลัตช์ก็ยังมีนะครับ แต่ดูฝั่งนี้ครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างมันหมดแล้วนะครับ นี่ก็มันกินอยู่ครึ่งเดียวเองนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ยังเป็นเส้นอยู่เลยนะครับ นะครับ เส้นมันไม่ใช้งานเนี่ย แต่มันกินตรงนี้ครับ เนี่ยไหม้เลยไหม้ เปลี่ยนสี่อย่างนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้เป็นรถใช้งานทั่วไปนะครับ ถ้าลูกค้ามีกำลังหน่อย แนะนำให้ใช้ของแท้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนใส่นะครับ